ในวันที่เธอหันหลังเดินย้อนมาเป็นใบหน้าเธอเห็นคอยคราบน้ำตา คงเป็นวันที่เธอเจ็บ คงเป็นวันที่เธอปวด กับปัญหาที่ผ่านมาหยุดพักและพิมตา ความทุกข์แค่เงื่อนไขเวลาที่พอถึงวันหนึ่งมันก็เข้ามาก็ใจคนทุกคนมันย่อมเจออะไรมากมายสุขใจและทุกข์ทนแค่หนึ่งวันที่ช้ำใจจะเลวร้ายสักเท่าไรและมันจะพ้นผ่านในวันนั้นจะเป็นวันที่สวยงามในวันที่เธอพบเจอกับความผิดหวังคงเป็นดังพายุใต้เงาพระจันทร์คงเป็นวันที่เธอเจ็บคงเป็นวันที่ปวดกับปัญหาที่ผ่านมาหยุดพักและพิมตาความทุกข์แค่เงื่อนไขเวลาที่พอถึงวันหนึ่งมันก็ผ่านมาก็ใจคนทุกคนมันย่อมเจออะไรมากมายสุขใจและทุกข์ทนแค่หนึ่งวันที่ช้ำใจจะเลวร้ายสักเท่าไรและมันจะพ้นผ่านในวันนั้นจะเป็นวันที่สวยงาม